สบายดีกับทักทายสบายดี FC ฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศ มื้อนี้มาพบพ้อกับน้องโพธิ์ศรีพี่น้อง มื้อนี้ อันนี้เป็นหลังบ้านเด้อ น้องโพธิ์ศรีอันอยากใส่เบ็ดกบเนาะ อยากลองเห็นเบ็ดกบ ก็เลยทำการให้คุณแม่ไปตัดอันนี้ให้ นี่ ตัดต้นไม้ไผ่ให้เนาะ เพื่อที่สิเอามาเฮ็ดคันเบ็ดพี่น้อง นี่ต้นกอไผ่ที่คุณแม่เพิ่นปลูกไว้เนาะบ่แม่นสวนบ่อนนั้นเด้อันนี้เป็นสวนอีกที่ที่หนึ่งเนาะ
เดี๋ยวมันกล่าวบ่หน้าแล้วพ่อมึงตัดให้ ป่ายมันน่ะ
อันนี้เป็นสวนอีก สวนหลังบ้านคือกันแหละพี่น้องแต่เป็นข้างบ้าน เป็นบ่อนอันนี้พี่เคยเพิ่นสิปลูกผักไว้ยามฝน เพื่อบ่ให้ก็มีต้นมะยม ต้นมะยมพี่น้อง น้อยนาเฮาเบิดแหละ นี่ก็จะเป็นคุณแม่น้องโพธิ์ศรีเอง อันนี้คุณแม่ <laughs> กำลังตัดอะไรให้เนาะ ตัดอันยอดไผ่เพื่อที่สิเอาไปเฮ็ดคันเบ็ดสบายดี FC แน่แม่
สบายดี
เอาเฮ็ดหยังมื้อนี้
ตัดคันเบ็ดให้ลูกสาว ลูกสาวอยากไปใส่เบ็ดกบ
<laughs> อยากใส่เบ็ดกบน้องโพธิ์ศรีจมบ่อยากใส่เบ็ดกบเนาะก็สิลองเบิ่งพี่น้อง
ลองเบิ่งสิเป็นอยู่บ่สิได้อยู่บ่
ตอนนี้คุณพ่ออีพ่อเราไปซื้อเสือกเนาะ ไปซื้อเสือกเพื่อที่สิมามัดบ่ได้เลาบ่ได้หยังเลยพี่น้องเอาแบบง่ายๆเลยเนาะ เอาเราอันเฮาสิเฮ็ดจัก10ด่างสิเฮ็ดลองเบิ่งว่าสิมาหรือบ่อิหยังประมาณนี้ <laughs> สิลองเฮ็ดลองเบิ่งเนาะ เดี๋ยวมื้อแลงเฮาสิไปใส่นำกันเนาะพี่น้อง
อันนี้ธรรมชาติ
คุณแม่ลาวเบ็ดให้พี่น้องนี่ลาวเอาปลายมันแหลมๆแนวนี้ ตอนนี้เฮาก็มาเตรียมอุปกรณ์พี่น้อง อันนี้ก็เป็นพ่อน้องโพธิ์ศรีเองพ่อ
สบายดีสบายดี
เพิ่นได้เตรียมอันเสือกไว้ให้เฮาเนาะพี่น้องเพื่อที่สิเอาไป
เบ็ดเฮ็ดเบ็ด
เฮ็ดเบ็ด
มัดเบ็ด
มัดเบ็ด นี่ อันนี้เราได้เลาก้นมันที่เรียบร้อย เหลืออีกหน่อย ยับก่อนอีกก่อนมันไกลโพด จังไหนเฮาสิอันนี้เอาเสือกมาผูก ผูกแนวใด
มัดเบ็ด
มัดเบ็ด
ใส่เบ็ดกบ
บ่ได้เฮ็ดอุ้ย บ่ได้เฮ็ดโดนแล้วสิจื้ออยู่บ่
เป็นบ่มัดนะ
ของคือของเสือกงัวนี่บ่
อืม
บ่เป็นเนาะ
เฮ็ดมัด มัดก่อนได้เฮ็ดบ่วงข้างในก่อนได้
ให้ได้เฮ็ดบ่วง
บ่ได้มัดจ้ะบ่แม่นแนวนั้น ต้องมัดอยู่ในนี่เฮ็ดบ่วงอยู่พี่
ก็เฮ็ดแล้วเด้ค่ะเด้
บ่แม่นแนวนั้นเนี่ยว่าเฮ็ดแนวนี้เฮ็ดแนวบ่วงมันรูดบ่ได้เฮ็ดแนวนั้นนะ นี่มัดแนวนี้ นี่ จะเฮ็ดบ่วงใส่นี่
เออ ลืมแล้วพี่น้องบ่ได้เฮ็ดโดน
เฮ็ดแล้วกบถึกแล้วมันรูดไปแล้วบ่ได้กิน
คะแนนมันถึก
กากีประเทศกันอยู่
เอาแล้วมันก็ตัดอ๋อพระเจ้าพระยาของ
ทุกคนตอนนี้เฮาก็ มาฮอดอัน เพื่อนป้าเฮาแล้วเนาะ ซึ่งเฮาก็ได้ทำคันเบ็ด รวมทั้งหมด10ลำเนาะพี่น้อง พอดีคุณพ่อเพิ่นเฮ็ดให้เนาะน้องผู้สิเองมากะ ได้มาเตรียมสถานที่เพื่อที่จะ ปักเบ็ดมื้อนี่ ปักเบ็ดเนาะพี่น้อง ก่อนเฮาสิไปปักเบ็ดเฮาต้องมาใส่เหยื่อก่อนเนาะ น้องผู้ซีก็ ตอนที่คุณพ่อเพิ่น อัน ตอนนี้คุณพ่อเพิ่นอันผูกเบ็ดให้น้องผู้ซีเองก็ได้อันทำการ ไปขุดไส้เดือนมาเนาะ ไปขุดขี้กระเดือนมาพี่น้อง เหือแตกเหือแตน บ่เคยอันนั้นบ่เคยปักเบ็ดกบโดเติดไปเนาะน้องผู้ซีเองกะ ย้อนวัยหน่อย ใส่ถุงมือกันพี่น้องมันตะกี้ตอนน้อยๆให้น้องผู้ซีอันจับขี้กระเดือนได้นะแต่พอใหญ่มาแล้วมันแบบ มัน หยะเหยือง มันขยักขยง <laughs> อ๋อเบ็ดกระพัน เฮ็ด อันนั้นเบ็ดกา อันนี้เราก็จะมาดูวิธีการ ปาดเบ็ดมันเข้าในเสือกพี่น้องเอ้ย จักสิมานบ่มานเนาะกะ มาเบิ่งนำกันนี่แหละ เบ็ดมันติดพี่น้องมันติดเสื้อ ดึงซะยากซาลายก็ได้ ฮ้อนพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นไส้เดือนเราเนาะที่เราไปขุดมา เราจะมาปักเลยพี่น้อง ปักไส้เดือน บ่ได้เห็ดแต่เฮิงนะ จังมาก จังมากกับการปักไส้เดือน ย่าน บ่กล้าจับมือละล่ะพี่น้อง บ่กล้าจับมือเปล่าคือตะกี้แล้วเนาะ เสร็จเรียบร้อยเราจะปักแบบนี้ทุกลำเลยเด้อ เราจะถ่ายให้ดูอีกทีตอนเราจะไปปักเบ็ดเด้อพี่น้องเนาะตอนนี้น้องโพธิ์ศรีขออนุญาตปักเหยื่อก่อน ตอนนี้เฮากะ ทำการปักใส่เรือเรียบร้อยนะพี่น้อง แต่ว่า น้องโพธิ์ศรี สิทำการเอาไปปักทีละคันเนาะเพราะว่ามือหนึ่งต้องถือกล้องนำ เฮาก็สิทำการปักเบ็ดนะพี่น้อง ยังบ่ได้ถี่อยู่ ติดสวะพี่น้องเอ้ย ต้องปักแน่นๆนะพี่น้องเอ้ยเวลาปัก เพราะว่า กบแรงมันเยอะ คันมันดึงแล้วมันก็สิไปเลยเนาะ เดี๋ยวเราสิปักอ่องคันน้องสะเลยนะพี่น้อง ปักอ้อมคันบ่อไปเลย มันบ่ได้ถี่ได้ ตอนนี้เราก็ทำการปักเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ค่ำแล้วเนาะ เฮากะสิเมือบ้าน และมื้ออื่นเช้าน้องโพธิ์ศรีสิมายาม เฮามาลุ้นนำกันว่าสิได้หรือบ่ กลับไปลุ้นนำกันมื้ออื่นเช้าเนาะพี่น้อง แล้ว หน้าสดมาก อันนี้เป็นเช้าของวันพุธนะพี่น้อง เรามายามเบ็ดกบกัน เรามาลุ้นด้วยกันว่ามันจะได้สักกี่ตัว บรรยากาศตอนเช้าๆ พี่น้อง อันนี้เป็นหน้าสดด้วยนี่ <laughs> คือตื่นขึ้นมาก็ล้างหน้าแล้วก็มาเลยเนาะ กลัวมันจะสาย ไปลุ้นกันว่าเราจะได้กบกันไหม ปรากฏแล้วเนาะพี่น้องเราไม่ได้กบสักกระตัวเดียวเลย <laughs> เดี๋ยวนี้ไปปักใหม่ อุตส่าห์แหกขี้หูขี้ตาตื่นมาแต่เช้าเนาะเพื่อที่จะมาดู ไม่ได้สักตัวเลย เดี๋ยวนี้ไปปักแถวทุ่งนา นาตินบ้านดูว่าจะได้ไหม สำหรับคลิปนี้พี่น้อง ขอขอบพระคุณที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบ ยังไงก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจให้น้องโพธิ์ศรีนำเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สบายดี